สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มีเรื่องเล่าจากไพ่ยิปซีมาฝากทุกคนกันเช่นเคยนะคะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ เพราะว่าการเล่าเรื่องเนาะเป็นการเล่าตามหน้าไพ่ที่แรนดอมขึ้นมานะคะ ไม่ใช่เรื่องราวของใครนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องเล่านะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการกด Subscribe นะคะ การกดไลค์นะคะ โดยเฉพาะคอมเมนต์นะคะ ที่เป็นกำลังใจดีๆต่อกันเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเข้าสู่เรื่องเล่าเลยนะคะ วันนี้ไพ่จะบอกไพ่จะสื่อเกี่ยวกับอะไรนะคะ มาดูว่าพลังงานที่ไพ่อยากจะบอก Falling นะคะ ถ้าดูจากข้อความไพ่เนาะ มันเหมือนกับ ถ้าไม่ใช่ในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นในอดีตก็ได้ มันเหมือน มันเป็นในลักษณะที่คุณอาจจะกำลังเผชิญอยู่กับ การที่ถูกใส่ร้ายป้ายสีหรือเปล่า การที่ถูกใครสักคนหนึ่งบางทีคุณอาจจะรู้ว่าเขาเป็นใคร หรือบางทีคุณอาจจะไม่รู้ก็ได้ มันเหมือนกับ อาจจะเอาคุณไปพูดในลักษณะที่แบบเสียหายๆทั้งๆที่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริง แต่จริงหรือไม่จริงสิ่งนี้ที่คุณได้ยินมา มันก็เหมือนแบบทำให้คุณกังวลน่ะ แล้วมันเหมือนกับว่าพอคุณกังวลน่ะ สิ่งที่คนคนนั้นพูด มันเหมือนกับเขาได้ใจอ่ะเหมือนเขารู้สึกว่าคำพูดของเขาอ่ะ มันทำให้คุณดูกระวนกระวาย ดูใส่ใจ ดูร้อนรนทั้งๆที่มันก็ไม่ได้เป็นความจริงเนาะ มันเหมือนกับว่าเขารู้สึกว่าคำพูดของเขามีค่า เพราะมันทำให้คุณดูร้อนรน มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาสามารถที่จะกดคุณให้ต่ำลงได้อะไรประมาณนั้นนะคะ คุณเคยเจอสถานการณ์นี้ไหมนะคะ บางทีคุณก็ไม่รู้หรอก เอ๊ะ ใครกันนะที่เอาเรื่องในลักษณะนี้ไปพูด ทั้งๆที่มันไม่เป็นความจริง คุณไม่ใช่คนในลักษณะนั้น คุณไม่ใช่คนประเภทนั้น คุณไม่ได้ทำในลักษณะนั้นอะไรประมาณนี้ แต่เขาเอาคุณไปพูด ในลักษณะที่แบบใส่ร้ายป้ายสีอ่ะนะคะ ในลักษณะที่เสียหาย แล้วคุณก็แบบเป็นในลักษณะที่แบบว่าเหมือนแบบ ร้อนรนว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องจริงนะ มันก็เลยทำให้เกิดคุณแบบต้องไปแก้ต่างว่าอันนี้มันไม่ใช่นะ มันเป็นเรื่องที่ไม่จริงนะ อะไรประมาณนั้น นั่นสื่อถึงว่าคุณน่ะดิ้นตามคำพูดของคนคนนั้นนะคะ มาดูต่อสิ โอ้นะคะ คนคนนั้นนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่บอกได้เลยว่าเขาไม่หวังดีกับคุณหรอกเนาะ เพราะเขาอะเอาคุณไปพูดในลักษณะที่เสียหายเนาะ จนมานะถึงณจุดจุดหนึ่งแหละ มันเหมือนกับว่าคุณเริ่มที่จะไม่ไหวละนะคะ มันน่าจะมีจุดที่คุณพีคแหละว่าเฮ้ยใครกันที่คอยมาเหมือนแบบเอาเรื่องราวของคุณอะไปพูดให้คนนู้นคนนี้ฟังทั้งๆที่บางทีคุณอาจจะแบบไม่ได้รู้จักกับคนกลุ่มนี้ หรือบางทีคุณอาจจะเคยมีสัมพันธ์ที่ดีกับคนคนนี้ แต่เอาคุณไปพูดในลักษณะที่เป็นแบบเสียหายอ่ะจนบางครั้งคนที่คุณ เคยมีสัมพันธ์ดีๆมีปฏิสัมพันธ์มีมิตรภาพดีๆคุณรู้สึกว่าเขาเริ่มตีห่างออกจากคุณไปแล้วคุณก็มารู้ทีหลังว่าอ๋อเพราะมีคนเอาเรื่องราวของคุณไปพูดในลักษณะนี้บลาบลาบลาคุณก็เลยต้องตามไปแก้ข่าวว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนพูดหรือบางทีคุณอาจจะรู้แต่คุณทำอะไรไม่ได้แต่คุณอาจจะแบบเป็นในลักษณะที่แบบว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงเอาคุณไปพูดในทิศทางที่มันไม่ดีขนาดนี้คำพูดของเขาอ่ะเหมือนคุณให้ค่ากับคำพูดเขานะเนี่ยถ้าดูแล้วพลังงานจากไพ่ขึ้นมานะคะ นี่นะคะมี six นะคะสุดท้ายนะคะ ถ้ามองดูนะมันเหมือนอาจจะเป็นจุดที่คุณเริ่มที่จะกระจ่างในสิ่งที่คนคนนี้ทำก็ได้นะถ้ามองดูจากไพ่ที่ขึ้นมามันเหมือนกับว่าเฮ้ยหรือว่าเป็นเพราะว่าคุณให้คุณค่ากับคำพูดของคนคนนี้ให้คุณค่ากับปากของคนคนนี้ที่เวลาเอาคุณไปพูดกับใครต่อใครแล้วคุณดิ้นที่แบบจะไปแก้ต่าง มันเหมือนกับ คุณเข้าไปเล่นตามเกมที่เขากำลังเดินเป็นคนเดินหมากอะไรประมาณนั้นแต่สุดท้ายอ่ะ มันทำให้คุณคิดได้มันเหมือนกับว่าเฮ้ยก็คุณไม่ได้เป็นคนในลักษณะนี้นี่ก็ปล่อยเขาไปนะคะเขาจะพูดอะไรใส่ร้ายอะไรคุณก็ปล่อยเขาไป ก็คิดซะว่า เพลงนะคะเป็นเพลงเพลงหนึ่งที่คุณสามารถที่จะเลือกฟังได้เพลงไหนที่คุณไม่ชอบคุณก็ไม่ฟังมันไม่ดีต่อใจอะไรประมาณนั้นนะคะนั่นสื่อถึงว่าณตอนนี้เนาะความสงบจิตสงบใจความสุขในใจของคุณเริ่มมีเพราะคุณรู้ว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะแบบเป็นในลักษณะที่แบบว่า ร้อนรนเนาะวิ่งตามแก้ข่าวตามสิ่งที่คนคนนั้นต้องการที่จะให้คุณทำเพราะเขาเป็นคนเดินเกมไงก็อาจจะเอาเรื่องไม่ดีของคุณทั้งที่มันอาจจะไม่เป็นความจริงหรอกไปพูดให้กับคนโน้นคนนี้แล้วคุณก็ต้องไปคอยแก้ต่างว่าที่มันไม่ใช่นะมันกลายเป็นว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะคุณก็เดินตามหมากเกมของเขามันเหมือนกับคุณให้คุณค่ากับคำพูดหรือว่าให้คุณค่ากับปากของเขาอ่ะสุดท้ายแล้วมันดูเป็นคุณต้องไม่มีสมาธิในการที่จะทำงานหรือทำอะไรต่างๆหรือว่าทำสิ่งต่างๆที่คุณมีอยู่ในหัวอยู่ในความคิดเพราะคุณกำลังมัวไปคิดแต่ถึงเรื่องราวที่คนคนนี้เอามาใส่ร้ายป้ายสีคุณแล้วไปบอกใครต่อใครคุณกำลังกังวลอยู่ ในเหตุการณ์ในคำพูดที่คนคนนั้นนำเรื่องราวของคุณไปพูดใส่ร้ายพูดไม่ดีกับคุณต่างๆนานาจนบางทีความกังวลตัวเนี้ยมันเป็นเหตุทำให้คุณไม่มีสมาธิในการที่จะทำอะไรต่างๆมันทำให้คุณเกิดความรู้สึกทุกข์ใจกังวลใจบางทีอาจจะถึงเป็นในลักษณะที่แบบว่าคือด้วยความที่กังวลมากอะวิตกกังวลมากอาจจะกลายเป็นคนที่คิดมากไปเลยก็ได้อาจจะกลายเป็นคนที่ระแวงไม่ไว้ใจใครไปเลยก็เป็นได้นะคะซึ่งมันมาถึงจุดที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ย มันเหมือนกับถ้าตัวเนี้ยเป็นอารมณ์นะคะอารมณ์ที่แตกหักตัวนี้คือแบบคุณเริ่มที่จะไม่ไหวละคุณหาวิธีที่จะ ออกจากความรู้สึกนี้เนาะซึ่งคุณได้รู้ค้นหาวิธีเจอแล้วนะคะว่ามันก็เหมือนกับเป็นการฟังเพลงแหละนะคะคุณก็สามารถที่จะเลือกฟังในสิ่งที่คุณชอบอะเพลงไหนคุณชอบคุณก็เปิดฟังบ่อยๆอันไหนคุณไม่ชอบคุณก็เลื่อนผ่านนะคะซึ่งมองว่ามันไม่ดีต่อใจคุณตัวนี้มันทำให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะที่ผ่านมาคุณวิ่ง ตามเกมเขาตลอด คุณให้คุณค่ากับคำพูด ให้คุณค่ากับปากคนคนนั้นตลอดเวลาเลย ที่มันมาก่อกวนสมาธิ ก่อกวนความรู้สึก ก่อกวนความสุขของคุณนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ ซึ่งถ้าคุณอยู่ในสภาวะนี้นะคะ ที่กังวลกับคำพูดของคนนะคะ เขาอาจจะเอาเรื่องราวของคุณไปพูดในทิศทางที่มันไม่ดี แล้วคุณก็กลายเป็นคนกังวลคิดมาก จนไม่เป็นอันจะทำอย่างอื่นเนาะ ซึ่งไพ่บอกว่าก็ถือซะว่า เหมือนกับเราฟังเพลง ถ้าสิ่งไหนไม่ชอบ เราก็จะไม่ให้คุณค่าไม่สนใจ เพราะมันจะทำให้เรารู้สึกดาว แต่เราเลือกทำเลือกฟังแต่สิ่งดีๆเหมือนเราเลือกฟังเพลงที่เราชอบ และให้ความสุขกับเรานะคะ มาดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะ ไพ่จะบอกว่าอะไร เจ็ดเหรียญนะคะ พลังงานของเจ็ดเหรียญเนาะ ไพ่ตัวนี้มันสื่อถึงว่าถ้าเราจะดูข้อความไพ่ที่บอกนะคะ เหมือนบอกกับเราว่า พลังงานตัวนี้นะคะไพ่บอกว่าคุณ เป็นคนที่รู้สึกคือเหมือนคุณรู้สัมผัสได้แหละนะคะ ว่าคนคนนี้ เขา คิดไม่ดีกับคุณแน่นอนนะคะ เหมือนเขาพยายามที่จะทำให้คุณวิ่งตามเกมเขา นะคะ คุณคิดอยู่ตลอดเหมือนคุณรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้แต่คุณก็ยังไม่แน่ใจก็เป็นได้นะว่าเขาคือใครหรือบางทีคุณอาจจะรู้แหละ แต่คุณณตอนนี้คุณเลือกที่จะปล่อย คุณเลือกที่จะไม่เดินตามเกมคือตอนนี้เหมือนคุณรู้ทันเขาแล้วนะคะ ว่าไอ้คนคนนี้นะคะ คนที่คอยพูดจาไม่ดีใส่ร้ายป้ายสีคุณอาจจะนำเรื่องราวต่างๆ ของคุณไปพูดให้คนอื่นฟังนะคะ ซึ่งตอนนี้มันเหมือนกับคุณรู้ละทันเกมเขาแล้วนะคะ ว่าสิ่งที่เขาพูดเขาทำ วัตถุประสงค์เขาก็คือต้องการให้คุณไม่มีความสุขไม่มีสมาธิในการที่จะทำสิ่งต่างๆ และพอคุณไม่มีสมาธิในการที่จะทำสิ่งต่างๆ สิ่งที่มันตามมาก็คือ คุณก็จะไม่ประสบความสำเร็จในสิ่งสิ่งนั้น อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่แบบเขาเลือกที่จะทำไว้นะคะ เนี่ยหกเหรียญขึ้นมามองว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนในกลุ่มเดียวกันกับคุณ เป็นคนที่คุณเคยหยิบยื่นความช่วยเหลือให้ด้วยซ้ำไป นะคะ คนที่คอยแทงคุณข้างหลังหรือเปล่า เพราะมองว่าคุณอะ รู้เหมือนคุณกำลังคิดนะในอดีตที่ผ่านมาว่าเฮ้ยใครเป็นคนที่เอาเรื่องไม่เรื่องที่แบบของคุณอะไปบอกต่อกับคนอื่นทั้งที่แบบมันไม่เป็นความจริง อาจจะเป็นเรื่องที่แบบ ไม่เกี่ยวกับคุณเลย แต่เอาคุณไปพูดในทิศทางที่มัน นกาทีฟหรือว่าเสียหายนะคะ มองว่าคนคนนี้เป็นคนที่คุณเคยให้ความช่วยเหลือนะ ถ้าดูจากไพ่ที่ขึ้นมานะคะ แต่ในเวลานี้ค่ะ มันเหมือนคุณเป็นผู้ชนะ เพราะอะไร เพราะคุณเมินนะคะ คุณเมินเฉยแล้วไงนะคะไพ่ตัวนี้บอกถึงว่าคุณกำลังที่จะเริ่มเป็นผู้ชนะแล้ว เพราะว่า คุณไม่ได้แบบเดินตามเกมอ่ะนะคะ ไม่ได้เดินตามเกมที่คนคนนั้นทำอีกต่อไปละ เขาจะพูดอะไรก็ปล่อยไป คุณไม่ได้แบบคอยสนใจละ ไม่ได้คอยไปแบบกังวลตามแบบแก้ข่าวแก้อะไรอะไรต่างๆละคุณปล่อย เพราะคุณก็เชื่อว่าคนที่เขารู้จักคุณเขาก็ต้องมองคุณจากการกระทำอะไรประมาณนั้นนะคะ ในตอนนี้นะคะ ซึ่งที่ผ่านมานะคะ มองว่าคนคนนี้นะคะ อาจจะ เป็นคนที่คุณไม่คาดคิดก็เป็นได้นะที่เอาเรื่องราวของคุณน่ะไปบอกกับคนอื่นเนี่ยเป็นคนที่คุณเคยช่วยเหลือและเป็นคนที่คุณไม่คิดว่าจะเป็นคนคนนี้ด้วยซ้ำไปนะคะคือไม่ใช่คนไกลตัวถ้ามองดูจากไพ่นะคะแต่ใดๆแล้วก็มองว่าคุณไม่ได้ให้ค่ากับสิ่งที่เขา พูดแล้วเพราะเหมือนกับคุณปิดหูปิดตาแล้วอะก็เหมือนแบบเฮ้ยแล้วแต่เลยจะโพสต์ลงโซเชียลจะด่าลงโซเชียลหรือจะไปพูดอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะคะคือแต่ก่อนคุณอาจจะเครียดกังวลไงแต่ตอนนี้คือคุณปิดหูปิดตาไม่ได้สนใจละเพราะคุณรู้สึกว่าคุณเป็นผู้ชนะแล้วไงไม่ได้ดราม่ากับสิ่งที่เขาพูดละไม่ได้แบบเดินตามเกมของเขาละคือคุณไม่สนใจในสภาวะนี้นะคะเนี่ยนะคะคุณก็เลยเริ่มที่จะสัมผัสได้ว่าโอ้ ชีวิตคุณรู้สึกว่ามันสงบ ขึ้นเยอะใจสงบขึ้นเยอะไม่ได้แบบฟุ้งซ่านไม่ได้คิดมากอะไรไม่ได้วิตกกังวลอะไรแล้วนะตอนนี้เพราะเป็นพลังงานของ The Sun นะคะถามว่าคุณแคร์ไหมคุณไม่ได้แคร์สิ่งที่คนคนนั้นใส่ร้ายป้ายสีคุณละคุณก็หันกลับมาใช้ชีวิตปกติของคุณนี่แหละคุณเคยทำอะไรคุณก็ทำนะคะไม่ได้แคร์กับคำพูดของเขาแล้วนะคะเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกแพ้ภัยไปโดยอัตโนมัติเหมือนเขารู้สึกแบบผิดหวังว่าเฮ้ยไอสิ่งที่ทำมาทั้งหมดทุกอย่าง นะคะในการที่แบบไปพูดกับคนโน้นคนนี้เพื่อที่จะอยากที่จะทำลายชื่อเสียงของคุณเผลอๆอาจจะทำลายในส่วนของธุรกิจการงานหรือความสัมพันธ์หรือมิตรภาพอะไรต่างๆนะคะ เป็นคำพูดที่แบบหรือเป็นการกระทำในลักษณะที่ทำลายคุณแต่ตอนนี้นะคะด้วยความรู้สึกที่คุณรู้สึกได้ว่า เนี่ยพลังงานตัวนี้ขึ้นมาว่าจะสนใจทำไมก็เลือกฟังเลือกรับแต่สิ่งที่คุณชื่นชอบที่มันจรรโลงใจที่มันทำให้คุณรู้สึกมีความสุข มันก็เลยกลายเป็นคุณเป็นผู้ชนะโดยที่แบบไม่ต้องทำอะไรเลยปิดหูปิดตาไม่รับฟังแล้วแต่เลยจะไปทำอะไรจะไปโพสต์ผ่านโซเชียลจะไปให้แบบข้อมูลใส่ร้ายป้ายสีอะไรคุณบลาบลาคุณไม่สนใจเพราะมันเหมือนกับคุณมีการกระทำที่ชัดเจนต่อคนที่รู้จักคุณต่อคนที่แบบ มาพบมาพูดคุยกับคุณอยู่แล้วนะคะคือคุณมีความชัดเจนมันก็เลยเริ่มรู้สึกว่า คุณมีความสุขมากขึ้นตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าคนที่ใส่ร้ายคุณซึ่งมองว่านี่แหละ คนใกล้ตัวแล้วก็คนที่คุณเคยช่วยเหลือนะคะแพ้ภัยตัวเองไปนะคะโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะแค่คุณนิ่ง ไม่ได้แบบสนใจไม่ได้แบบดราม่าหรือว่าดิ้นรน นะคะตามที่เขาต้องการเนาะตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาอะรู้สึกว่า พอคุณไม่ได้ให้ค่ากับสิ่งที่เขาทำมันกลายเป็นว่าเขาเริ่มมีความระแวงมีความกลัวเพราะอะไรรู้ไหมเพราะคนรอบๆหรือว่าคนที่เขาเอาไปเล่าให้ฟัง เริ่มที่จะไม่มาพูดคุยไม่มาสนทนามันก็เลยกลายเป็นว่าตัวเขาเองเริ่มระแวง เริ่มที่จะไม่ได้กลับไปพูดคุยไม่ได้กลับไปใส่ร้ายในเรื่องเดิมๆอีกแล้วเพราะเขารู้สึกว่าก็คุณไม่ได้ดิ้นรนไปตามแก้ข่าวแต่คุณแสดงการกระทำให้เห็นแบบชัดเจนว่าคุณบริสุทธิ์ใจคือไม่ได้แบบ เป็นเดือดเป็นร้อนอะตัวคุณตอนเนี้ยนะคะคุณมองว่าในเมื่อตัวคุณไม่ได้แบบเป็นในลักษณะนั้นคุณจะไป ดิ้นรนแก้ข่าวเหมือนในอดีตทำไม ซึ่งคุณมันทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นความวิตกกังวลที่ทำให้คุณไม่มีสมาธิในการทำสิ่งต่างๆ ในตอนนี้คนคนนั้นกลายเป็นว่าแพ้ภัยไปเองนะคะ คือเกิดความรู้สึกที่เหมือนแบบว่าแพ้ไปโดยอัตโนมัติ เพราะว่าคุณไม่ได้แบบเดินตามเกมที่เขาวางไว้แล้ว แต่มันกลายเป็นตัวเขาเองที่เริ่มมีความกลัว ในการที่จะกลับไปหาคนคนนั้นที่เขาเคยเอาเรื่องไม่ดีของคุณไปเล่าให้ฟัง เคยใส่ร้ายป้ายสีคุณคนคนนี้เริ่มมีความกลัวกับตัวเองนะคะ กลัวในลักษณะที่แบบไม่กล้าที่จะกลับไปพูดคุยกับคนคนเดิมละ กลายเป็นเขาไม่กล้าที่จะไปพูดเยอะนะคะ ไปทำอะไรเยอะ โดยเฉพาะเป็นเรื่องของคุณ ตอนนี้เขาก็เริ่มที่จะลดระดับลงนะคะ อันนี้คือในสิ่งที่ไพ่สื่อเนาะเนี่ยนะคะ คือด้วยความที่คุณเอาความรู้สึกนะคะ เหมือนความจริงใจอะนะคะ แสดงความชัดเจนว่าคุณเป็นคนยังไง คุณไม่ได้ตามแก้ข่าวหรือว่าเป็นเดือดเป็นร้อนเหมือนในอดีตแล้วในตอนเนี้ยนะคะ คุณรู้สึกว่าจริงใจก็คือแสดงความจริงใจออกไปนะคะ ส่วนใครจะคิดยังไง ใครจะรู้สึกอะไรยังไงกับคุณ คุณก็ไม่ได้สนแล้วนะตอนนี้ เพราะคุณรู้สึกว่านี่แหละนะคะ เป็นตัวของตัวคุณเอง เพื่อที่จะให้ความสงบสุขในใจของคุณนะมันเกิดขึ้นเหมือนคุณได้สัมผัสนะคะเนี่ยนะคะ justice ขึ้นมา ซึ่งมันมอง เป็นไพ่ที่สื่อขึ้นมาว่า ตอนนี้นะคะ คุณไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ เป็นไพ่ที่บอกว่า คือมันเหมือนกับ ถ้าคุณไม่ได้แบบเป็นในลักษณะที่เขาพูด สุดท้ายแล้วความจริงมันก็จะปรากฏให้เห็นไงนะคะ เพราะว่าคำพูดที่เขาไปพูดให้กับคนอื่น มันเป็นคำพูดที่แบบลอยๆ แต่เมื่อคุณแสดงความจริงใจ มันก็จะมีความจริงที่ปรากฏเด่นชัดอยู่แล้วว่าคุณเป็นคนยังไง เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยนะคะ มันเป็นสิ่งที่แสดงให้คนที่เขารู้จักคุณอะได้รู้จักตัวตนคุณจริงๆ คุณไม่ต้องแบบไปเดือดร้อนในสิ่งที่คนอื่นใส่ร้ายป้ายสีคุณนะคะ ในตอนเนี้ยในสิ่งที่ไพ่สื่อเนาะนะคะ5เหรียญนะคะ แต่คนที่ขาด ความไว้ใจขาดความน่าเชื่อถือคือใครรู้ไหมคะ คนที่เอาเรื่องของคุณไปพูดให้คนอื่นฟังนะคะ มันกลายเป็นว่า ลักษณะการกระทำของคุณนะมันย้อนแย้ง เพราะคุณแสดงความจริงใจนะคะ แสดงการกระทำออกมา มันเป็นสิ่งที่แสดงให้ทุกคนเห็นว่าคุณไม่ได้เป็นเหมือนคำที่คนคนนี้ใส่ร้ายป้ายสีคุณ เนาะมันก็เลยกลายเป็นคนนี้แพ้ไปโดยอัตโนมัติกลายเป็นว่าเขามีความกลัวหวาดกลัวว่าจะมีคนมาทำกับเขาในลักษณะที่เขาทำกับคุณนะมันก็เลยกลายเป็นตอนนี้เขาแทบจะไม่มีเพื่อนไม่มีคนที่จะเข้าหา แล้วก็ไม่มีคนที่จะไว้ใจเขาเพราะเขาเป็นคนในลักษณะนี้ที่ชอบเอาเรื่องราวของคุณไปพูดในลักษณะที่เสียหายหายนะคะนี่แหละมันคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคนคนนี้นะตอนนี้นะคะถ้ามองดูแล้วนะเพราะตอนนี้พลังงานที่เกิดขึ้นเนาะตัวคุณเองนะคะถ้ามองดูมันเหมือนกับทุกคนน่ะเริ่มที่จะเห็นตัวตนของคุณ เริ่มที่จะเข้าใจแล้วว่าเอ้าสิ่งที่เขามาพูดในลักษณะนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องจริงสิแต่คุณกลับเป็นคนที่แบบ จริงใจนะคะแสดงให้เห็นแบบว่าเอ้ยฉันเป็นคนในลักษณะนี้ชัดเจนมันก็เลยกลายเป็นว่าทุกคนน่ะ กลับชื่นชม กลับมาให้ความสนใจคุณมันเหมือนกับคุณได้เพื่อนเพิ่มขึ้นอีกด้วยอ่ะเพราะคุณมีความจริงใจแสดงให้เขาเห็นโดยที่ไม่แบบไม่ดราม่าเหมือนในอดีตละกับคำที่คนอื่น ใส่ร้ายกับคุณนะคะถ้ามองดูจากไพ่เนี่ยความจริง จะเห็นได้นะคะว่าความจริงใจที่คุณแสดงออกมาให้คนคนนี้เห็นเนาะ The Justice นะคะสุดท้ายแล้วใดๆแล้วอ่ะเขาเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันคนที่ทำงานหรือแม้แต่คนที่คุณไปทำ contact อาจจะเป็นลูกค้านะคะคู่ค้า partner อะไรต่างๆทางธุรกิจหรือแม้แต่ญาติพี่น้องครอบครัว นะคะคนที่เคยมองคุณไม่ดีจากการถูกใส่ร้ายป้ายสีในตอนนี้เขารับรู้ความเป็นจริงละเพราะคุณแสดงด้วยความจริงใจว่าเนี่ยคือตัวตนของคุณโดยที่คุณไม่ต้องแบบไปแคร์ไปวิตกกังวลกับสิ่งที่คำพูดที่ คนที่มาใส่ร้ายป้ายสีคุณไงเพราะว่าตอนนี้เหมือนคุณรู้สึกว่าเอ้ยแต่ก่อนน่ะคุณให้ค่ากับคำพูดของเขาให้ค่ากับปากของเขาอะนะคะว่า คือให้ค่าในค่าที่สูงด้วยนะเพราะคุณเหมือนแบบเดินตามเกมเขาไงนะคะพอคุณเดินตามเกมเขามันก็กลายเป็นว่าคุณเป็นเดือดเป็นร้อนว่าเอ้ยฉันไม่ใช่คนในลักษณะนี้นะมีความกังวลมีความคิดมากกลัวว่าเขาจะเอาเรื่องของคุณไปพูดในลักษณะนู้นลักษณะนี้ทั้งที่มันไม่เป็นความจริงเหมือนคุณดิ้นตามเกมของคนคนนั้นที่คอยใส่ร้ายป้ายสีคุณแต่พอมาถึงณจุดหนึ่งอ่ะคุณถึงบางอ้อไงเอ้ย สุดท้ายแล้วคุณรู้ว่าไอการที่คุณดิ้นรนเป็นเดือดเป็นร้อนทั้งที่สิ่งที่เขาพูดน่ะมันไม่เป็นความจริงเลยแล้วคุณจะไปสนใจทำไมคุณก็เลือกไปในลักษณะที่แบบเหมือนเราเลือกเพลงฟังอ่ะเราก็ฟังแต่สิ่งที่แบบมันจรรโลงใจเราอ่ะอันไหนไม่จรรโลงใจเราก็ปล่อยไปไม่ได้สนใจมันก็เลยกลายเป็นว่าคุณเป็นผู้ชนะโดยอัตโนมัติเพราะคุณไม่ได้แบบสนใจคุณปิดหูปิดตาไม่ดราม่ากับสิ่งที่เขาพูดไม่ดราม่ากับสิ่งที่เขาใส่ร้ายป้ายสีมันก็เลยกลายเป็นว่าคุณเริ่มมีความสุขใจมีรอยยิ้มไม่แบบหน้านิ้วคิ้วขมวดเหมือนแต่ก่อนที่แบบไปสนใจในสิ่งที่คำพูดคนอื่นๆพูดถึงคุณเพราะมันไม่เป็นความจริงอะไรประมาณนั้นคนคนนี้ก็กลายเป็นความกลัวความที่ไม่มีเพื่อนเข้าหาเพราะว่าเขาเป็นคนในลักษณะที่เอาเรื่องที่ไม่เป็นความจริงไปพูดและเป็นพูดในลักษณะที่ใส่ร้ายป้ายสีพูดในทิศทางที่มันเป็นลบด้วยมันก็เลยกลายเป็นว่าเนี่ยเขาไม่มีเพื่อนนะคะ5เหรียญขึ้นมาโดดเดี่ยวเหงาไม่มีความจริงใจไม่มีใครเข้าหาเพราะสุดท้ายแล้วคุณเองอ่ะกลับเป็นคนที่ได้รับความชื่นชมเพราะคุณไม่ดราม่าแต่คุณแสดงความจริงใจและออกมาจากการกระทำนี่แหละเป็นความจริงที่แสดงออกมาให้คนเห็นว่าตัวตนคุณจริงๆแล้วคุณไม่ได้เป็นไปตามคำที่แบบคนอื่นใส่ร้ายป้ายสีคุณนะคะอันนี้ก็คือในสิ่งที่ ไพ่สื่อขึ้นมาเนี่ย strength นะคะซึ่งมันเหมือนแบบทุกคนชื่นชมคุณนะคุณแบบ คือมีความเข้มแข็งอะเนาะเข้มแข็งในที่หมายถึงว่าจิตใจเข้มแข็งที่จะเอาชนะโดยที่แบบ อยู่เหนือความดราม่าของเรื่องที่คนคนนั้นเอาไปพูดไม่ดีกับคุณเขาอาจจะคือมองว่า ถ้าบางคนยังคิดยังให้ค่ากับคำพูดทั้งๆที่มันไม่เป็นความจริงแน่นอนล่ะคิดเครียดวิตกกังวลไม่เป็นอันจะทำอะไรเพราะมัวแต่หมกมุ่นอยู่กับคำพูดของคนคนนั้นที่มองว่าทำไมต้องเอาเรื่องของคุณไปพูดในทิศทางที่มันไม่ดีทั้งๆที่มันไม่เป็นความจริงที่มองว่ากังวลว่าเฮ้ยคนอื่นจะเชื่อหรือเปล่าว่าคุณเป็นคนในลักษณะนั้นทั้งๆที่จริงๆแล้วคุณไม่ใช่คนในลักษณะนั้นนะคะอันนี้คืออาจจะเป็นคุณในลักษณะก่อนหน้านั้นแต่ตอนนี้คุณไม่ใช่แล้วคุณอยู่เหนือคำพูดเหล่านั้นคำพูดใส่ร้ายนั้นเพราะคุณไม่ใช่ คนที่เป็นตามที่คนคนนั้นใส่ร้ายคุณไงนะคะเพราะฉะนั้นมองว่าคนที่เขาใส่ร้ายคุณนะเนาะบางทีมันอาจจะเป็นปมชีวิตของเขาก็ได้แต่มาว่าคนคนนี้นะคะเป็นคนที่ใกล้ชิดคุณคุณเคยให้ความช่วยเหลือนะคะเพราะคนคนนี้เขารู้สึกว่าเขาแพ้คุณอ่ะเหมือนแบบคือจริงๆแล้วเหมือนเขามองว่า คุณเคยอยู่ในจุดที่แบบมันแย่แต่คุณสามารถที่จะยืนหยัดผ่านมันมาได้ มันก็เลยกลายเป็นว่าเขารู้สึกว่าทำไมเขาถึงจะต้องเป็นคนแพ้คุณทุกครั้งสิ่งที่เขาต้องการก็คือเพียงแค่ต้องการที่จะเอาชนะคุณแหละนะคะแต่ถามว่าทำได้ไหมณตอนนี้เขาทำไม่ได้เนาะเหมือนเขาแพ้ภัยตัวเองไปเพราะมันเกิดจากการกระทำของเขาเองที่ทำให้ไม่มีใครเชื่อถือไม่มีใครที่อยากจะไปเป็นเพื่อนหรือว่าผูกมิตรกับคนในลักษณะนี้เพราะคนอื่นก็กลัวเหมือนกันนะคะว่าสักวันนึงเขาอาจจะนำเรื่องราว ของ คนอื่นๆคนต่างๆไปพูดไปนินทาในทิศทางที่มันไม่ดีนะคะอันนี้คือเป็นสิ่งที่ย้อนกลับไปหาคนที่ใส่ร้ายป้ายสีคุณโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรอ่ะคุณแค่ไม่ได้แบบใส่ใจกับคำพูดนั้นคุณแค่หันมาทำ ในสิ่งที่คุณเป็นการแสดงออกนะคะมันก็จะทำให้คนที่อยู่รอบๆตัวคุณได้รู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วคุณไม่ได้เป็นไปตามที่คนคนนั้นใส่ร้ายป้ายสีคุณอะไรประมาณนั้นนะคะถ้าถามว่าคนคนนี้เนาะถ้าเราเจาะจากไพ่เขาเป็นใครนะคะมองว่าคนคนนี้นะคะภายนอกเขาดูใสๆนะคะดูน่ารักใจดีอ่อนโยนนะคะแล้วมองว่าเป็นคนที่คุณรู้จักเป็นคนที่คุณเคยช่วยเหลือนะคะอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเคยเจอกันผ่าน งานนะคะหรือว่าเพื่อนร่วมงานหรือเปล่าหรือว่าผ่านทางหน้าสังคมอะไรประมาณนั้นนะคะแต่คนคนนี้นะคะเขาเข้าหาคุณในลักษณะที่พูดจาดีมากนะคะใจดีอ่อนโยนเพียงแต่ว่าเขามีเหมือนกับในลักษณะที่แบบเวลาที่เขาพูดกับคุณเขาอาจจะพูดด้วยเหตุผลเป็นคนพูดเก่งคือแบบพูดด้วยอัธยาศัยดีนะคะแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ถ้ามองดูถ้าทำในลักษณะนี้มันก็เหมือนแบบคนมีปมในชีวิตนะเนาะถ้าดูแล้วนะคะเพราะฉะนั้นถามว่าเขามีโอกาสที่จะหยุดใส่ร้ายคุณไหมนะคะมันก็ไม่เชิงในลักษณะหยุด นะคะในสิ่งที่ไพ่สื่อแต่มันเป็นในลักษณะที่ไม่มีใครคุยกับเขามากกว่า ถ้าเขามีโอกาสก็ทำไหมเขาก็ทำแหละแต่ตอนนี้คือความกลัวของเขาคือมันเป็นในลักษณะที่แบบเหมือนคือแบบเคยทำไม่ดีไว้อะก็กลัวว่าคนอื่นจะเอาตัวเองไปพูดในทิศทางที่ไม่ดีเหมือนกันมันกลายเป็นเขาเริ่มมีความกลัวเริ่มมีความระแวง นะคะแล้วก็ประกอบกับไม่มีใครเข้าหาเขาเวลาที่เขาจะไปพูดคุยกับใครเนี่ย คนอื่นก็จะเดินออกจากเขาแทบจะไม่มีคนอยากที่จะคุยกับเขา คนคนนี้นะคะอันนี้คือในลักษณะที่แบบ ที่เขาจะได้รับเนาะโดยที่คุณแบบไม่ต้องทำอะไร ถ้าคุณเจอในสถานการณ์ในลักษณะนี้นะคะ ทีนี้นะคะในสิ่งที่ไพ่แนะนำนะคะ ถ้าชนะเพราะว่าคุณไม่ได้แบบดราม่ากับสิ่งที่เขาพูด ปิดหูปิดตาไม่ฟังมีความชัดเจนแสดงความจริงใจให้เห็นออกจากการกระทำรักษาสิ่งสิ่งนี้ไว้ไม่ว่าใครจะใส่ร้ายป้ายสียังไงนะคะ เชื่อว่าการกระทำนะคะ มันจะแสดงแล้วก็เป็นสิ่งที่มันยืนยันกับคนเหล่านั้นว่าคุณไม่ได้เป็นคนในลักษณะที่คนอื่นกล่าวหาว่าคุณเป็นแบบนู้นแบบนี้นะคะ เพราะว่าทุกอย่างมันแสดงออกจากการกระทำของคุณ และสุดท้ายเชื่อว่าความจริงมันจะปรากฏนะคะ และสิ่งสำคัญเลยก็คือจิตใจคุณนะจะต้องไม่วอกแวกไม่เหมือนแต่ก่อน ที่ต้องเป็นเดือดเป็นร้อนว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงเอาเรื่องของฉันไปพูดทำไมบลาบลาบลาวิ่งตามเกมเขานะคะ แต่ตอนนี้ก็คือจิตใจคุณเข้มแข็ง ไม่ได้ไปสนใจอยู่เหนือดราม่าปิดหูปิดตานะคะ แสดงความชัดเจนในความเป็นตัวคุณออกมานะคะ ว่าคุณไม่ได้เป็นอย่างที่ถูกใส่ร้ายป้ายสีนะคะ อันนี้คือในสิ่งที่ไพ่สื่อเนาะจากข้อความของไพ่ในคลิปนี้นะคะ มองว่าในสิ่งที่ไพ่สื่อเนาะมันเหมือนกับว่าถ้าเราเจอในสถานการณ์ที่เราก็ไม่รู้หรอกว่าใครนะคะ ที่เอาเรื่องของเราอะไปพูดในทิศทางที่มันไม่ดีอะไปนินทา ไปกล่าวถึงเราในทิศทางที่ไม่ดี อาจจะรวมไปถึงใส่ร้ายป้ายสีนะคะ ซึ่งถ้าเราให้ค่ากับคำพูดของคนเหล่านั้นนะคะ มันสื่อถึงว่าเราให้ค่าปากของคนคนนั้นในลักษณะที่ราคาสูง เพราะว่าเรามีความร้อนรนเป็นเดือดเป็นร้อนว่าใครเอาเรื่องเราไปพูดทั้งๆที่มันไม่เป็นความจริง สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือความกังวลกระวายใจ เราก็จะไม่มีความสุขไม่มีสมาธิในการที่จะทำสิ่งต่างๆ กลายเป็นว่าทำอะไรก็ไม่ได้ตามเป้าหมายไม่ได้ตามสิ่งที่เราอยากจะทำให้มันเสร็จนะหรือบางทีมันอาจจะสื่อถึงว่าคนอื่นอาจจะมองว่าเฮ้ยถ้าไม่ใช่เรื่องจริงทำไมต้องวิ่งเต้นมาแก้ข่าวไปบอกคนโน้นว่ามันไม่ใช่ไปอธิบายต่างๆนานาว่ามันไม่ใช่นะต้องแบบรีบไปแก้ต่างทั้งๆที่มันไม่เป็นความจริงในแต่ก่อนหน้านั้นคุณอาจจะเป็นในลักษณะนี้นะคะแต่มองว่ามันจะมีจุดที่ทำให้คุณถึงบางอ้อว่าเฮ้ยมันมีคนกำลังที่จะเล่นเกมกับคุณและคุณกำลังเดินตามเกมของเขานั่นก็คือการที่ทำให้คุณเกิดความรู้สึกวิตกกังวลระแวงว่าจะมีใครเอาคุณไปพูดในทิศทางที่มันไม่ดีแล้วคุณก็ต้องวิ่งแก้ข่าวนะคะแต่พอคุณรู้จุดจุดนี้แล้วอ่ะคุณถึงเริ่มที่จะรู้ว่าบางทีคำพูดเหล่านี้มันอาจจะเหมือนกับที่เราฟังเพลงถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่ฟังเราก็ไม่รับมันก็ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นมันเหมือนกับคุณก็เลือกเฉพาะเพลงหรือว่าสิ่งที่คุณอยากจะฟังแล้วมันจรรโลงใจนะคะซึ่งถามว่าพอคุณคิดได้ในลักษณะนี้เป็นยังไงนะคะคุณก็กลายเป็นผู้ชนะโดยที่ไม่ต้องทำอะไรอยู่เหนือดราม่านะคะปิดหูปิดตาไม่ฟังนะคะให้คนเหล่านั้นที่ได้รับฟังเรื่องราวของคุณในทางที่แบบมันลบๆเนกาทีฟจากคำพูดของคนอื่นได้เห็นจากการกระทำของคุณในการที่คุณแสดงความจริงใจนะคะความจริงมันก็จะออกมาจากการกระทำของคุณแล้วมันจะทำให้คนที่แบบใกล้ชิดสนิทกับคุณหรือว่าคนที่คุณคุยด้วยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เพื่อนหรือว่าญาติพี่น้องแฟนหรือว่าคนที่รู้จักคุณอาจจะในฐานะที่เป็น contact partner ลูกค้าเขาได้สัมผัสว่าคุณไม่ได้เป็นไปตามที่แบบคำที่คนอื่นกล่าวถึงว่าเป็นคนในลักษณะที่แบบแย่ๆอะไรประมาณนั้น แต่เขาสัมผัสได้จากการกระทำของคุณ และมันจะกลายเป็นว่าเขาเหล่านี้ ได้มีความไว้ใจความรักความสนิทสนมกับคุณ ตรงกันข้ามคนที่ใส่ร้ายคุณเขาแพ้ไปโดยอัตโนมัติแพ้ภัยไปนะคะ เริ่มมีความกลัว และไม่มีใครอยากจะพูดคุยกับเขาถามว่าเขาหยุดไหมที่จะใส่ร้ายคุณเขาก็ไม่ได้หยุดหรอก เพียงแต่ว่ามันไม่มีใครที่จะฟังจะพูดจะคุยกับเขาเพราะทุกคนก็ต่างเดินหนีอันนี้ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ในสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อนะคะ มันก็เหมือนแบบว่าเราอย่าไปให้คุณค่ากับคำพูดของใครนะคะ เพราะว่าการที่ให้คุณค่านั้นสื่อถึงว่าเราเป็นเดือดเป็นร้อนนะคะ แล้วยิ่งให้คุณค่ามันก็เหมือนกับกดให้ ตัวเรานะคะ ชีวิตเรามันต่ำลงนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือถือซะว่าไอ้คนที่เอาเราไปพูดในทิศทางที่มันไม่ดีอ่ะเขามีปมชีวิตก็ปล่อยเขาไปนะคะ อยู่เหนือดราม่าอย่าให้คุณค่ากับปากของใคร ในราคาที่สูงเพื่อที่จะมากดตัวเราอ่ะให้มันต่ำลงนะคะสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ